ย้อนกลับไปทริปทะเลเป็นไงบ้างกับแก๊งอันธพาลของเรา
โอ้ยสนุกสนุกสนานก็ก็แบบ เหมือนได้ไปพักผ่อนหลังจากที่อยู่กันมานานเลยแบบหลายเดือน เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเลยหกเออตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยครับผมจนจนถึงเดือนหกอะไรเงี้ยก็คือครึ่งปีเลยก็อยู่ก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแบบอย่างฮาร์ดโหดอย่างหนักหน่วงอะไรเงี้ยก็ได้แบบพอพอจบปุ๊บก็นัดกันเลย คือจริงๆจริงๆนัดกันตั้งแต่ก่อนจบแล้วฮะว่าแบบเอ้ยเราต้องมีสักทริปต้องมีสักทริปต้องมาเพราะว่าแบบตอนช่วง
เหมือนเรียนจบอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เหมือนเรียนจบแล้วเนี่ย
เออเป็นทริปเรียนจบแล้วแบบเป็นคือจริงๆอะตอนแรกอะมันเริ่มมาจากว่าพี่นายเป็น feel แบบ เออช่วงนี้เราหุ่นดี เพราะว่าเพราะว่าบนละครเวที
อ๋อหลายรอบแล้วมันโชว์หลายรอบแล้ว
คือบนละครเวทีเราเราถอดเสื้ออยู่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยเราพวกเราก็แบบฟิตกันมาอยู่แล้ว ก็แบบเอองั้นเดี๋ยวเรานัดไปทะเลกันซะหน่อยจะได้แบบอ่ะแต่ปรากฏว่านัดกันไปนัดกันมาคิวกว่าจะได้อะครับเออมันมันมันค่อนข้างนาน
มัน delay ไปอีก
มัน delay ไปแบบเดือนหรือสองเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มีแบบหายมีหายกันไปบ้าง
เอาอย่างหุ่นที่มันคาดหวังมันได้ดังใจไหมหรือว่า
เออ ก็ก็ยังยังมีบุญเก่าเหลืออยู่ แต่ว่าแต่แต่ถามว่าแบบเป๊ะเป๊ะถ้าบนเวทีไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะไปไปที่ว่าเรียกว่าไปแบบไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ด้วยความที่เราเป็นแก๊งร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเกือบจะครบปีอะ
ครับ
คิดว่าใครเป๊ะสุด
เทศ
อืม
ผมว่าเทศ เทศเป๊ะ และแบบและเป๊ะมาตลอด และและและเป๊ะไม่เคยหาย
ก็คือไม่เปลี่ยนก็คือ
ใช่ แล้วแบบเป็นเด็กน้อยที่ตัวใหญ่มาก คือแบบตัวแบบคือไหล่มันกว้างมากแล้วมันเป็นหุ่นแบบหุ่นมันบอกว่ามันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นก็เป็นหุ่นนักนักกีฬาว่ายน้ำจริงๆแบบ
อ่า อืม
ไหล่แบบ กว้างมากแล้วตัวแบบ ตลอดเวลาครับผมซึ่งอันนั้นคือแบบเด็กน้อยเองนะไม่น่าไม่อยากไม่อยากจะเชื่อครับ
อ่าแล้วพี่ไอซ์กับพี่นายล่ะ
ก็พวกเราก็เป็นสายเออเอ๊ะหรือวันนี้เราจะไอติม หรือวันนี้เราจะแบบคุกกี้
ปล่อยไหลเหรอ
อ่าไปเรื่อยๆใช่ครับผมเป็นเป็นเป็นแบบ
เออ
ชอบชอบขนมฮะเออ
เออจริงๆเป็นไงพอมันไปทริปนี้หลายคนตั้งตารอแล้วมันก็มีรูปเสิร์ชมา
<laughs> ครับ ครับ
ตามที่นายตั้งปณิธานว่า
ใช่มีมันมันมันต้องมีอยู่แล้วมันมันมันพลาดไม่ได้ ซึ่งเพราะเพราะสุดท้ายแบบเราเราไปที่โรงแรมนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยเช้านี้ฟิตเนสก่อนไปออกนู่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีแบบปั๊มปั๊มกันอยู่นิดนึงก็ ถือว่าถือว่าเป็นความภาคภูมิใจฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้การบังคับแต่ว่ามันจะเป็นฮึกเหิมกันทั้งแก๊งเพื่อที่จะ
ใช่ใช่คือมันเป็นแบบแบบเฮ้ยมาดิเอ้ยไปไปปะล่ะแบบเป็นเป็น feel แบบผู้ชายแบบบิวบิวกันน่ะแล้วก็แบบเป็น feel แบบเฮ้ยใจดีว่าใจใจกันหน่อยไปไปไปอ่ะแล้วก็เราก็ไปแล้วเราก็
เออ
ฮึบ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 โอเคถอดเสื้อไปลงลง
ใครบ้าพลังสุด
ลงทะเล ก็ ก็น่าก็น่าจะเทศก็น่าจะเทศอยู่ดีเทศอยู่ดี
ส่วนไดมอนด์นี่คือง่วงตลอดเวลา
ใช่
<laughs>
ได ไดมอนด์เน้นนอน คือผมงงมากเลยนะว่าแบบบางบางทีอะคือเออห้องเรามันจะเป็นห้องนอนหลาย ๆห้อง
ประตูทะลุเหรอ
ไม่ไม่มันจะเป็นห้องนอนหลาย ๆ ห้องแล้วแล้วตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเป็น
ห้องรับแขก
living room อะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกเราก็แบบเล่นกันเฮฮาเปิดเพลงเอ้ยแบบเออสังสรรค์กันเต็มที่ หันมาอีกทีไดมอนด์หลับ
อืม
อยู่ตรงโซฟาแล้วผมแบบ
อืม
แล้วผมผมรู้สึกว่าพวกเราเสียงดังมากนะแต่ว่าตื่นไหมไม่ไม่ตื่นเลยไม่ไม่มีไม่มีแม้แต่ขยับแล้วมันก็จะนอนเป็นสายนอนเป็นแบบ
อืมแสดงว่าเขามาพักผ่อนจริงๆเป็นไงบ้างพอมันสนิทกันขนาดนี้มันมีโปรเจกต์ต่อเนื่องกันมาหรือว่าอยากไปไหนด้วยกันหรืออะไรเพราะมัน
มาพักผ่อนจริงๆใช่ครับผมส่วน ส่วนพวกเรา ก็ก็ยังก็ก็ยังก็ยังมีไปอย่างอย่างล่าสุดผมผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้กับกับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบก็ยังก็ยังไปแบบไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ยังแบบชวนไปเนี่ยอย่างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับไปฟิตเนสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบก็ยังอยู่ด้วยกันเมื่อเช้ายังอยู่ประเทศอยู่เลย
อืม
ใช่แบบเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ก็ก็เพิ่งไปงานมาก็เจอเท่เท่ก็แบบไป เมื่อไหร่จะกลับกลับเข้าฟิตเนสด้วยกันเพราะว่าแบบผมผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่อยู่กับพี่นายด้วยพี่นายก็เพิ่งไปวิ่งมาราธอนไอ้ซิดนีย์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมีช่วงห่างหายกันไปแป๊บแป๊บหนึ่งสองอาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะกลับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าใช่ เรียกได้ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้คือแก๊งคนโสด
อุ๊ย
ดูคิดแป๊บนึงคิด
เรียกได้ไหมใช่
ตอกย้ำเออ
มองอะไรอะนะ
ใช่ใช่กำลังไม่กำลังกำลังกำลังคิด
เออ
ไล่เรียกเหรอ
อยู่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าโสดหมดไหมโสดหมดจริงด้วยใช่
หรอ
ใช่
เอาอีกแล้ว
เอาไหนนับใหม่นับใหม่ลองนับใหม่
ไอเข้า อ่านับใหม่อ่ะ
ลองนับใหม่
ก็ห้าคนไง
อ่าโสดหมด
เออ จริงเหรอ
บูมนายไอซ์เทศม่อนโสด
เออ
เอ
หมดใช่
โอ
ใช่
อเราเข้าแก๊งไหนแก๊งนั้นโสดหมดเนอะ
้
ใช่ <laughs> หรือว่า
ไหนอะ
หรือว่า
หรือมันเป็นที่เราเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ my god แย่แล้ว
เป็นไงบ้างมาพอมันมาอยู่แก๊งผู้ชายโสดๆที่แบบว่า
มันก็แบบ
แปลกใหม่มะ
มันก็เอ่อมันก็ไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเฮลได้เต็มที่ <laughs> ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีใครโทรตาม
ใช่ไม่ต้องแบบแบบเราเราสามารถแบบไปได้เต็มที่สามารถทำอะไรได้เต็มที่แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็มันเป็น feel แบบเออแก๊งแก๊งคนที่ กลับมาแบบ เรียกว่าอะไรใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
กลับมารักตัวเองเหรอ
ใช่
หลังจากที่รักคนอื่นมานานเหรอ
ใช่เราก็จะแบบรักตัวเองมากขึ้นเราก็จะแบบเอ้ย ฟิตเนสเฮ้ยหุ่นดีดูดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแบบเราต้องแบบ independent อะไรอย่างเงี้ยอ่า
มีคุยไหมว่าทำไมพวกเราถึงโสดกันนะ
โอ้โหแรงคำถาม
ไม่
เยี่ยม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่คือแบบเรายังเรายังไม่เคยคุยกันในคอนใน conversation นะว่านั้นว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงถึงกันกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แล้วมีเอฟบ้างไหมว่าเอ้ยพวกเราก็โสดกันหมดนี่พอมองหน้ากันแล้วอะ
อ่า
<coughs> ไม่เคยไม่เคยคิดเองจนจนจนพี่ถามเมื่อกี้แต่ก็เริ่มคิดแล้วหรือว่าเอ๊ะ เราเป็นเป็นเป็นเพราะตรูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจ
<laughs>
ครับ
เออแสดงว่าตอนนี้คือโสดกันหมดห้าคนเลย
ใช่ ก็แบบอืม
ดูเหงาเนอะ
เหงาเหงาแต่ก็มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ <laughs> ใช่ฮะไม่อย่างเอาจริงๆตอนตอนนั้นนะผมอ่ะเคยพูดกับพี่นายเลยว่าแบบพี่นายตอนช่วงที่ละครเวทีอ่ะคือแบบเช้าไปฟิตเนสกลับไปบ้านเอออาบน้ำแล้วไปโรงละครต่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นอย่างนั้นแบบอยู่สองสามเดือนอ่ะแล้วไอ้ก็บอกพี่นายแบบพี่นายเราเจอกัน
วนลูป
มากกว่าเป็นเมียกันอีกนะ จริง ๆ แบบเราแบบเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยผมผมแบบแบบผมแบบพูดพูดกับพี่นายพี่นายก็แบบเออจริงแล้วก็แบบหัวเราะหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ โอ้ถ้าเป็นคนอื่นเขานี่มี moment แล้วนะ
จริงเนี่ยอย่างอย่างล่าสุดผมไม่รู้ว่ายังไงก็ก็เห็นมีคนแบบจับจ้งจับจิ้นอะไรกันผมก็
อืม
เออ ก็ได้แล้วมั้ง <laughs> ตอนเนี้ย คือคือคือหมายถึงอะ ไม่รู้ไม่รู้พี่นายยังไงแต่ถ้าเกิดสักยังไงดี
ไม่ล้มหรอ
เออไอ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อะฮะ
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้ายังไงอนาคตถ้ามันแบบ
สักเออยังไงดีห้าสิบ สิเออสักห้าห้าสิบถ้าเกิดยังไม่มีใครเราแบบ เราลองแต่งงานกันดูเล่นๆไหม
แสดงว่าการไปออกกำลังกายมันเลยสร้าง moment สร้างเคมีเหรอ
สร้างสร้าง moment ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเพราะเราเพราะเรารักกันมาก
แล้วพอพูดพี่นายไปพี่นายว่าไงบ้าง
<laughs> ไม่คือยังไม่เคยพูดแต่ว่าแค่แค่แค่ลองคิดเล่นๆเออแค่ลองคิดเล่นๆ
แค่จินตนาการคิดไปเพราะว่าหลายคนจับจิ้น
ใช่แค่ลองคิดเล่นๆ
ได้ไหมช่วงนี้มันก็ได้นะถ้าต้องเล่นวายด้วยกันเนี่ย
<laughs> ถ้าต้องได้ไปด้วยกัน โอ้ my god ไม่อยากจะคิดเลย
ไอต้องเป็นนายเอกนะ
ก็ อะไรนะฮะ
พี่นายต้องเป็นพระเอกเราเป็นนายเอก
โหผมต้องไปรับเหรอ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็นนายเอกเป็นนางเอกอ่ะเออ
ก็ไปรับไงถูกปะ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่เออได้ไหม
ไม่รู้ว่ายังผมยังไม่เคยเลยอะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไงนักแสดงที่เขาเล่นสหเขามาเล่นซีรีส์วายเขาก็แบบ
แต่ว่ามันก็มีคนบอกว่าแบบมันแบบมันแบบเจ็บนิดเดียวมันเจ็บรอบเดียว
ไม่ใช่มัน moment ไงมันได้ moment
อ๋อไม่ได้ moment
มันได้ moment
อ๋ออ๋อ ไม่รู้ว่า
จ้องหน้าพี่นายแล้วมีเคลิ้มมา
<laughs> ยังไม่มีมันแบบ
ไม่งั้นพี่พี่จะรอภาพเวลาแบบช่วยกันยก
bro
weight
อ่ะต้องลองต้องลองดูต้องลองดู
เออเออ
ต้องลองดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ายังไง
อ่ะสุดท้ายแล้วพายได้ไหมเรือลำเนี้ยถ้าคนจะจิ้นกันอ่ะ
เอ้ยได้ได้ได้เต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าคอมมงคอมเมนต์อะไรมันมาขนาดนี้แล้วผมก็
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมาพวกเนี้ยฟิตเนสไปแล้วมันเสิร์ฟมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบทำทำคอนเทนต์มาให้แล้วกัน เดี๋ยวรอดู
พร้อมเสิร์ฟเหรอเอ
<laughs> ไปดูไปดูใน
อ
TikTok ได้อะไรอย่างงี้หลังเพราะว่าล่าสุดก็ไม่ไม่เต้นกับพี่นายก็เต้นกับพี่โอเต้นกับเต้นกับนู่นกับตี้ไปเรื่อยๆครับใช่
อ๋อเราเคมีสาธารณะเหรอ
ไปไปเรื่อยๆ <laughs> ผมไอซ์พาริสอยู่อยู่ได้กับทุกคนครับ <laughs>
เออ